สวัสดีครับมื้อนี้พาเบิ่งต้นมะขามหวานครับ พุ่นน่ะหน่วยมัน ดกคักบ่ กำลังสิเหิม ดีถึงนี่ ใบเลย ขามหวาน หน่วยดกคักบ่ หวานหวาน พันธุ์มาแต่ อั่น เพชรบูรณ์ ขามหวานต้น ต้น งากว้างเลยวะ กินกับข้าวได้พุ่นน่ะ หวานคือจั่งน้ำอ้อยแหม ต้นนี้ หน่วยสุกมัน แต่ว่าต้นนี้ ขามสุก ขามดิบ โอ้ ขามส้ม ต้นนี้มะขามหวาน นี่มัน ขามหวานอย่างเดียวเลย แต่ว่าบ่ทันสุก อันนี้ต้นบักหุ่ง ใบบ่มีแต่ว่ามีหน่วยสามหน่วย โอ้ ย้านแต่บ่ได้ออกลูกว่ะ ถูกหยังวะ ต้นคือสิตายวะ แต่ว่ามีลูกเสย ยอดก็บ่มี บักหุ่งก็ได้ โอ้ เป็นลูกเสยวะ อันนี้เป็นป่าไม้ที่ปลูก ต้นยางนาครับ ต้นยางต้นหยังต้นเบี้ยมันมาปลูก เป็นป่า เป็นร่ม หนาวมาคักก็เซาหนาวนะครับเนาะ มื้อเช้าหนาวอยู่แต่ว่าตอนนี้เหี่ยวออก ตอนบ่าย มันบ่หนาวเบิดมื้อคือจั่ง อั่น ช่วงใด ช่วงสามสิบกว่ามื้อคืนหลังหนาวอยู่ แต่ช่วงนี้บ่หนาว ป่าไม้ที่ปลูก ต้นยางนาต้นหยังแหน่หลายต้น เป็นป่า พระอาจารย์ปลูกไว้กับญาติโยม ชาวบ้านบ้านมาปลูก อันนี้มัน ป่าไผ่คือกัน แต่ว่าแห้งคักเนาะ คือจั่งในหนัง ในหนังจีนเนาะ ป่าไผ่ ธรรมชาติที่คนสร้างขึ้นมาเอง เบิ่งซื่อก็มีแรงตานี่ มันสบายตา บรรยากาศยามฝนนี่หญ้าเกิดเต็มนี่ เขียว ยุงหลายพร้อม ยามฝน เป็นป่าน้อย